สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Pakklod ที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ Pakklod จะพาทุกท่านไปตามรอยพระอริยเจ้าครับ ตามรอยของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ตามรอยเส้นทางธุดงค์ของท่านครับ ไม่มีใครกี่คนนัก รู้ว่าพระอริยาจารย์องค์ใด คือสงฆ์ในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความสำคัญดังนี้มักปรากฏเป็นรอยสักการะหลังการมรณภาพไปแล้วเสมอ หลวงปู่ฝั้น อาจาโร คือสมณะรูปสำคัญองค์หนึ่งดังกล่าวนั้น พระราชกระแสรับสั่ง ภายหลังจากการส่งน้ำศพหลวงปู่ จึงปรากฏขึ้นในรอยสักการะกราบจนทุกวันนี้ ว่าในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ ขอให้ทุกคนได้สามัคคีกัน อย่าให้เกิดความแตกแยก และขอให้ยึดมั่นในคำสอนของท่านไว้ให้มั่นคง เมื่อครั้งที่หลวงปู่ฝั้นกับสามเณรพรหมสุวรรณรงค์ ผู้มีศักดิ์เป็นหลาน ได้เดินธุดงค์ไปอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี และได้ไปภาวนาอยู่ที่ถ้ำพระบท ก่อนเดินทางไปยังถ้ำแห่งนี้ ได้มีผู้เล่าให้ท่านฟังว่าที่ถ้ำนั้นผีดุ โดยเฉพาะที่ปากถ้ำ จะมีต้นตะเคียนสูงใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มีเถาวัลย์ห้อยระโยงระยางอยู่เกะกะ และมืดครึ้มน่ากลัวยิ่งนัก ผู้ไม่กลัวผี เมื่อไปภาวนาอยู่ในถ้ำดังกล่าว ต่างก็เคยถูกผีหลอกมาแล้วมากต่อมาก เช่นหว่านดินรบกวนบ้าง หรือบางทีก็เขย่าต้นไม้ให้ดังเกลียวกราว หลวงปู่ฝั้นได้ฟังคำบอกเล่าดังนั้นจึงได้กล่าวว่า เกิดมายังไม่เคยเห็นผี หรือถูกผีหลอกเลยสักครั้ง เพียงแต่มีคนเล่ากันต่อๆมาว่ามีผี ทั้งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลย ว่าผีหักคอคนไปกินดิบๆถ้าเป็นเสือสางหรือสัตว์อื่นๆที่ดุร้ายแล้วก็ไม่แน่ จากนั้นก็พาสามเณรพรหมเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงถ้ำพระบท เมื่อเวลา 5 โมงเย็นเศษๆ เมื่อช่วยกันทำความสะอาดตามบริเวณปากถ้ำและในถ้ำแล้ว ได้พากันไปอาบน้ำที่อ่างหินใกล้ๆ แล้วกลับมากางกลดกับเตรียมน้ำร้อนน้ำฉัน เสร็จแล้วก็ออกเดินจงกรม โดยหลวงปู่ฝั้นเดินจงกรมอยู่ทางทิศตะวันออกของกลด ส่วนสามเณรพรหมเดินทางทิศตะวันตก ต่างเดินจงกรมด้วยจิตใจอันสงบและมั่นคง ไม่ปรากฏสิ่งผิดปกติใดๆตลอดทั้งคืน ต่อมาในคืนที่สอง ได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในระหว่างภาวนาอยู่ในกลด สมดังที่มีผู้เล่าไว้ กล่าวคือได้ยินเสียงต้นไม้เขย่าดังเกลียวกราวอยู่เป็นระยะระยะ เมื่อได้ยินครั้งแรก หลวงปู่ฝั้นกับสามเณรพรหม ต่างก็ขนลุกซู่ด้วยความตกใจ แต่ก็เร่งภาวนาอย่างเต็มที่ เพื่อวางใจให้สงบ ในที่สุดคนที่ลุกสู้ก็เหือดหาย จิตใจก็เป็นปกติและเกิดความกล้าหาญขึ้นมา หลวงปู่ฝั้นกับสามเณรพรหมจึงได้ออกจากกลดมาพิสูจน์ว่า เสียงต้นไม้ที่ดังเกลียวกราวเกิดจากอะไรกันแน่ คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย จึงได้เห็นบ่างขนาดใหญ่3 ตัว ตัวโตเท่าแมว บินฉวัดเฉวียนอยู่บริเวณต้นตะเคียนใหญ่ บางทีก็กระพือขึ้นไปตามเถาวัลย์ แล้วเขย่ากิ่งตะเคียนเล่น เหมือนผีมาเขย่าต้นไม้ไม่มีผิด ในคืนต่อมา เสียงเขย่าต้นไม้ก็ยังปรากฏอยู่ทุกคืน แต่หลวงปู่ฝั้นกับสามเณรพรหมได้ประจักษ์ความจริงเสียแล้ว จึงไม่ได้สนใจอีกต่อไป ระหว่างบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ถ้ำพระบทนั้น การบิณฑบาตก็ได้อาศัยเพียงตายายชาวไร่สองคนผัวเมียไม่มีลูก ซึ่งไปปลูกบ้านอยู่กลางดง ห่างถ้ำประมาณ100 เส้น ทั้งคู่ประกอบอาชีพในการทำไร่ข้าวและปลูกพริกปลูกฝ้าย เมื่อบิณฑบาตแต่ละครั้ง ได้ข้าววันละปั้นและพริกกับเกลือเท่านั้น ตกเย็นท่านก็ฉันยาดองด้วยน้ำมูด กล่าวคือลูกสมอดองกับน้ำมูดของท่านเองในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็เผาไฟให้สุก เมื่อครบ15 วันแล้ว หลวงปู่ฝั้นจึงได้พาสามเณรพรหมออกเที่ยวธุดงค์ต่อไป โดยตั้งใจว่าจะไปให้ถึงภูเขาควายในประเทศลาว แต่ในที่สุด เมื่อข้ามโขงไปแล้วก็เปลี่ยนใจ เพราะจากการสอบถามทางไปภูเขาควายกับพระภิกษุบางรูปและชาวบ้านนั้น ได้รับคำบอกเล่าว่า ขณะนี้ฝรั่งเศสเข้มงวดกวดขันการเข้าประเทศมาก หลวงปู่ฝั้นท่านตรองดูแล้วก็เห็นว่าหนังสือเดินทางก็ไม่มี ใบสุทธิก็ไม่มีไม่ได้ติดตัวมาด้วย หากเกิดเรื่องขึ้นจะลำบาก ญาติโยมที่จะช่วยเหลือก็ไม่มี เพราะต่างบ้านต่างเมือง อีกประการหนึ่ง เมื่อภาวนาออกนอกลู่นอกทาง ก็ไม่มีผู้ใดจะปรึกษาแก้ไข เพราะห่างไกลครูบาอาจารย์ จึงตกลงเดินทางกลับ แต่ไม่ได้กลับตามเส้นทางเดิม คราวนี้เดินเลียบฝั่งโขงขึ้นไปทางเหนือน้ำ โดยเดินไปตามทางเดินแคบๆสองข้างทางเป็นป่าทึบ ทางเดินที่ปรากฏรอยตะกุยของเสือก็มีอยู่บ่อยๆ ทั้งเก่าทั้งใหม่ คละกันไปเรื่อย ยิ่งตอนที่ตะวันลับไม้ จะได้ยินเสียงเสือคำรามร้องก้องไปทั้งหน้าทั้งหลัง แม้จะภาวนาอยู่ตลอดทาง แต่จิตใจก็อดหวั่นไหวไม่ได้ จนบางครั้งถึงกับภาวนาผิดๆถูกๆ เพราะไม่แน่ใจเอาเสียเลย ว่ามันจะโจรเข้าตะครุบเอาเมื่อไหร่ เพื่อให้กำลังใจกล้าแข็งขึ้น หลวงปู่ฝั้นได้อุทานภาษิตอีสานขึ้นมาบทหนึ่ง ซึ่งท่านเคยพูดถึงบ่อยๆเมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส ภาษิตบทนี้ ท่านอธิบายให้ศิษย์ฟังในระยะหลังว่า ถ้าเสือกินโคหรือกินควาย เสียงร่ำลือจะไปไกล เพราะเป็นเรื่องธรรมดา คงร่ำลือเฉพาะในหมู่บ้านนั้นๆแต่ถ้าหากเสือกินคนหรือกินพระกรรมฐานแล้ว ผู้คนจะร่ำลือไปไกลมากทีเดียว ภาษิตที่ท่านอุทานขึ้นมาบทนั้น ยังผลให้ท่านข่มความกลัวในจิตใจได้ดีขึ้น ขณะเดียวกันก็บังเกิดความกล้า พร้อมที่จะเผชิญเหตุการณ์ทุกวิถีทาง พระกรรมฐานกลัวสัตว์ป่าก็ไม่ใช่พระกรรมฐาน หลังจากข่มสติให้หายกลัวเสือได้สำเร็จ การเที่ยวธุดงค์ก็เต็มไปด้วยความปลอดโปร่ง และต่อมาไม่นานนัก หลวงปู่ฝั้นกับสามเณรพรหมก็เดินทางถึงท่าน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเรือรับส่งข้ามฟากกันอยู่เป็นประจำ จึงเรียกเรือมารับแล้วข้ามกลับมาฝั่งไทย พอขึ้นฝั่งพักผ่อนได้ชั่วครู่ หลวงปู่ฝั้นก็พาสามเณรพรหมเดินทางไปนมัสการพระอาจารย์มั่นที่บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อนมัสการพระอาจารย์มั่นเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่หลวงปู่ฝั้นยังไม่ได้กราบเรียนให้พระอาจารย์มั่นทราบถึงเรื่องราวที่ได้ประสบมา แต่พระอาจารย์มั่นก็สามารถหยั่งรู้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะจากการสนทนาตอนหนึ่ง พระอาจารย์มั่นได้กล่าวขึ้นมาลอยๆว่า ท่านฝั้น เณรพรหม ได้ผีได้เสือเป็นอาจารย์น่ะดีแล้ว ผีกับเสือสอนให้รู้วิธีตั้งสมาธิให้มั่นคง สอนให้กำหนดจิตใจให้สงบ รู้เท่าความกลัว ว่าอะไรมันกลัวผี กลัวเสือ ถ้าจิตใจกลัว เสือมันกินจิตใจคนได้เมื่อไหร่ มันกินร่างของคนต่างหาก นี่แหละเขาจึงพูดกันว่า ผู้ไม่กลัวตายไม่ตาย ผู้กลัวตายต้องตาย กลายเป็นอาหารสัตว์ ที่ท่านฝั้นใช้ภาษิตต่างๆเป็นอุบายอันแยบคาย เตือนจิตใจให้รู้สึกตัวอยู่เสมอ ขณะได้ยินเสียงเสือนั้น ชอบแล้ว ต่อจากนั้นพระอาจารย์มั่นได้ถามหลวงปู่ฝั้นด้วยว่า จะไปเรียนหนังสือใหญ่ คือเรียนประถมกับ ประถมมูลกับมูลกระจาย ตามที่ได้ตั้งใจไว้จริงๆหรือ หลวงปู่ฝั้นตอบว่า มีเจตนาไว้เช่นนั้นจริง พระอาจารย์มั่นเห็นความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวของหลวงปู่ฝั้น จึงได้บอกว่า ท่านฝั้น ไม่ต้องไปเรียนที่เมืองอุบลหรอก อยู่กับผมที่นี่ก็แล้วกัน ผมจะสอนให้จนหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว หากยังไม่จุใจค่อยไปเรียนต่อทีหลัง สามเณรพรหม เธอจะไปเรียนที่เมืองอุบลก็ได้นะตามใจสมัครเลย สามเณรพรหมจึงได้แยกกับหลวงปู่ฝั้น ตอนนั้นเป็นปลายปีพุทธศักราช 2464 สามเณรพรหมลงไปเมืองอุบลกับพระอาจารย์สิงห์ ส่วนหลวงปู่ฝั้นอยู่เรียนหนังสือใหญ่กับพระอาจารย์มั่น บางครั้งได้ออกบำเพ็ญภาวนาโดยลำพัง เมื่อขัดข้องสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมอันใด ก็กลับมาเรียนถามพระอาจารย์มั่น ต่อมาหลวงปู่ฝั้นได้ออกเที่ยวธุดงค์ไปตามอำเภอวาริชภูมิ ขณะไปพักอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองแสง เกิดอาพาธเป็นไข้หวัด เป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังเกิดความวุ่นวายในจิตใจ ทั้งกลางวันและกลางคืน อุบายแก้ไขที่เคยกำหนดรู้ ก็ได้หลงลืมหมด ไม่ผิดอะไรกับการเดินป่าพบขอนไม้ใหญ่ขวางกั้น จะข้ามไปมันก็สูงขึ้น จะลอดหรือมันก็ทรุดต่ำลงติดดิน จะไปขวาไปซ้าย ขอนไม้มันก็เคลื่อนเข้ากลางกั้นไว้ทุกครั้ง เป็นเช่นนี้ถึง3 คืนก็ยังเอาชนะอุปสรรคไม่สำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ฝั้นออกไปบิณฑบาต กลับมาก็ฉันได้เพียงนิดหน่อย แต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังตัดสินใจออกเดินธุดงค์ต่อ จัดแจงเครื่องบริขาร บ่าข้างหนึ่งสะพายบาตร บ่าอีกข้างหนึ่งแบกกลด ออกเดินไปทั้งๆที่ยังไม่หายอาพาธ ระหว่างทางท่านได้พบสุนัขตัวหนึ่งกำลังแทะกระดูกอยู่ พอมันเห็นท่านก็วิ่งหนี แต่แล้วก็เลียบเคียงกลับมาแทะกระดูกต่อ เป็นเช่นนั้นถึง3 ครั้ง ทันใดท่านได้เกิดธรรมสังเวช บังเกิดความสลดขึ้นในใจเป็นอย่างมาก จึงถามตนเองว่า ขณะนี้เธอเป็นฆราวาสหรือพระกรรมฐาน ถ้าเป็นฆราวาสก็เหมือนกับสุนัขแทะกระดูกนี่แหละ กระดูกมีเนื้อหนังเมื่อไหร่ อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แต่น้ำลายเท่านั้นเอง แต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐาน เท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึง3 คืน ก็เพราะเธออยากสร้างโลกสร้างภพสร้างชาติ สร้างวัฏฏะสงสาร ไม่มีสิ้นสุดแห่งความคิด อยากจะไปสร้างคุณงามความดีในที่ใดก็ไม่ได้ เพราะเป็นห่วงสมบัติและห่วงลูกห่วงเมีย พร้อมกันนั้นหลวงปู่ฝั้นก็กล่าวภาษิตขึ้นมาบทหนึ่ง มีข้อความว่า ตัณหารักเมียเปรียบเหมือนเชือกผูกคอ ตัณหารักลูกหลานเปรียบเหมือนปอผูกศอก ตัณหารักวัตถุข้าวของต่างๆเปรียบเหมือนปอผูกตีน เมื่อกำหนดในใจได้เช่นนั้นไข้หวัดก็ดี ข้อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างอาพาธก็ดี ก็ปราศนาการไปสิ้น เกิดสติสัมปชัญญะ รู้อาการของจิตทุกลมหายใจเข้าออก ต่อมาหลวงปู่ฝั้น จึงได้เดินธุดงค์กลับไปนมัสการพระอาจารย์มั่นที่วัดมหาชัยอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี เมื่อไปถึงพอกราบพระอาจารย์มั่นเสร็จ ท่านก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจอีกครั้งหนึ่งเหมือนตอนกลับจากฝั่งลาวครั้งที่แล้ว เพราะพระอาจารย์มั่น ได้หัวเราะก้าขึ้นมาในทันใด แล้วกล่าวกับหลวงปู่ฝั้นว่า ท่านฝั้น ครั้งก่อนได้ยินเสือร้องจิตใจถึงสงบ มาครั้งนี้ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาจารย์เข้าอีกแล้ว จึงมีสติรอบรู้ในอรรถในธรรม ท่านฝั้น ถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคายสำหรับเปลี่ยนจิตใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นได้ถูกต้อง ชื่อว่าเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไรแล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว ในพรรษาที่10 พ.ศ. 2477 หลวงปู่ฝั้นได้กลับไปจำพรรษาอยู่ที่บ้านมารุมอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ต่อมาออกพรรษาปีนั้น หลวงปู่ฝั้นได้ตกลงใจ จะออกเดินธุดงค์ไปทางดงพญาเย็น โดยมีพระภิกษุ3รูปกับสามเณรอีก1รูปร่วมคณะไปด้วย โยมผู้หนึ่งชื่อหลวงบำรุงมีศรัทธาเอารถไปส่งให้จนถึงชายป่า เมื่อลงจากรถแล้วก็มุ่งเข้าดงพญาเย็นทั้งคณะ ระหว่างเดินธุดงค์ พระเณรที่ร่วมธุดงค์เกิดกระหายน้ำ ท่านก็บอกให้หยุดฉันน้ำก่อน ส่วนท่านเองก็เดินล่วงหน้าไป สักพักหนึ่งก็รู้สึกสังหรณ์ใจ ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นแก่ท่านสักอย่าง เดินอยู่ดีๆก็รู้สึกใจเต้นแรง แต่มองไปรอบข้าง ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ท่านจึงเดินไปเรื่อยๆแม้กระนั้นก็ยังไม่หายใจเต้น ทันใดนั้นท่านก็เห็นเสือนอนหันหลังให้อยู่ตัวหนึ่งข้างหน้า จะหลบหลีกก็ไม่ได้เสียแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องกระทันหันเกินไป ตอนนี้หัวใจที่เต้นแรงแทบว่าจะพานหยุดเต้นเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไร ท่านก็ยังสำรวมสติได้อย่างรวดเร็ว ท่านตัดสินใจอย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน เดินเข้าไปใกล้ๆมัน แล้วร้องตามไปว่าเสือหรือนี่ เจ้าเสือร้ายพงกหัวหันมาตามเสียง พอเห็นท่านเท่านั้นก็เพ่นแผลวหายเข้าป่ารกทึบไป เมื่อพระเณรตามมาทัน ทั้งหมดจึงออกเดินทางต่อ เพื่อมุ่งหน้าไปยังบ้านสอยดาวอำเภอปากช่อง อยู่ห่างจากสถานีจันทึกไปประมาณ300เส้น แต่ก่อนจะถึงได้แวะไปที่ไร่หลวงบำรุง แล้วก็พักอยู่ที่นั่นหลายวัน คนของหลวงบำรุงได้จัดทำอาหารถวายพระ โดยไม่ได้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด และที่ไร่ของหลวงบำรุงนี้เอง ท่านอาจารย์ฝั้นก็ได้เผชิญกับผีกองกอยเข้าครั้งหนึ่ง ปกติพวกชาวบ้านเข้าใจว่า ผีกองกอยคือนกไม้หอม ถ้านกประเภทนี้ไปร้องที่ไหนเชื่อกันว่ามีไม้หอมอยู่ที่นั่น ก่อนไปหาไม้หอม เช่นไม้จันหอม ชาวบ้านจะทำพิธีบวงสรวงกันเสียก่อน อธิษฐานให้นกไปร้องอยู่ที่บริเวณที่มีไม้หอม จะได้หาพบง่ายยิ่งขึ้น พอบวงสรวงเสร็จก็เข้าไปนั่งคอยนอนคอยอยู่ในป่า ตกกลางคืนได้ยินเสียงนกประเภทนี้ร้องทางไหนก็ตามเสียงไปทางนั้น ท่านอาจารย์ฝั้นได้ยินมันร้องทุกคืน พอตะวันตกดินได้ยินเสียงร้องจากทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง พอสว่างก็ได้ยินเสียงร้องอีกทางหนึ่งกลับไปทางเก่า ระหว่างนั้นเด็กคนหนึ่งซึ่งติดตามมาด้วยได้ละเมิดคำสั่งของท่าน ขณะเข้าป่าไม่ได้สำรวมศีล มักลักลอบไปจับไก่กิ้งกา หรือบางทีก็จับแย้มาฆ่ากิน ด้วยเหตุนี้พอตกกลางคืน แทนที่ผีกองกอยจะไปตามทางของมันอย่างเคย กลับวกมายังที่พักธุดงค์แล้วไปยังที่พักของเด็ก ท่านให้นึกเอะใจว่า เด็กคงศีลขาดเสียแล้ว จึงพร้อมทั้งพระภิกษุสามเณรจุดโคมเทียนขึ้น โดยมีผ้าคลุมติดไว้ทุกทิศ แล้วนั่งล้อมเด็กไว้ คอยพิจารณาดูตัวมัน หลวงปู่ฝั้นจึงนั่งสมาธิ พอจิตรวมได้ที่ก็เห็นผีกองกอยตัวนั้น หน้าเท่าเล็บมือ ผมยาวคล้ายชะนี หล่นตุ๊บลงมาจากต้นไม้แล้วก็หายสาบสูญไปเลย เมื่อทราบความจริงว่าเด็กละเมิดคำสั่งสอนของท่านจนศีลขาด ท่านจึงส่งเด็กกลับไปเสีย แล้วคณะของท่านก็เดินทางต่อไปจนถึงบ้านสอยดาว ทำความเพียรอยู่ที่นั่นอีกหลายเดือน จึงได้กลับไปยังนครราชสีมา ท่านหลวงปู่ฝั้นอาจาโรแห่งวัดถ้ำขามจังหวัดสกลนครเล่าไว้ว่า ท่านได้นิมิตเห็นสัตว์ร้ายมากมายในป่าแห่งหนึ่ง กำลังอาละวาดวุ่นวายไปทั้งป่า สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทรงปรากฏพระองค์ขึ้น ท่ามกลางความน่าสะพรึงกลัวนั้น และทันใดสิงสารสัตว์ที่กำลังบ้าคลั่ง ก็สยบลงทั้งหมดแทบเบื้องพระยุคลบาท สุภานิมิตท่านหลวงปู่ฝั้น ท่านปรากฏแล้วว่าเป็นจริง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นรับรองแล้วหลายครั้งหลายหน อย่างเมื่อปีพ.ศ. 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และทูลกระหม่อมเจ้าฟ้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปกราบนมัสการหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ถึงวัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ในคราวเสด็จพระราชทานผ้าพระกฐินส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นมัสการถามหลวงปู่ฝั้นความสำคัญว่า ทำอย่างไรประเทศชาติประชาชน จะอยู่ดีกินดี มีความสามัคคีปรองดองกัน หลวงปู่ฝั้นท่านตอบว่า ให้เข้าหาพระศาสนา พระศาสนาสอนให้ละชั่ว กระทำความดี ทำใจให้ผ่องใส คนส่วนมากทำดี คนส่วนน้อยทำชั่ว จะทำให้คนส่วนมากเดือดร้อนไหม ทำอย่างไรจึงจะแก้ไขได้ หลวงปู่ฝั้นท่านตอบว่า ขอถวายพระพร ทุกวันนี้คนไม่รู้ศาสนาจึงเบียดเบียนกัน ถ้าคนเรานึกถึงตนแล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน เพราะต้องการความสุขความเจริญ คนอื่นก็เช่นกัน คนทุกวันนี้เข้าใจว่าศาสนาอยู่กับวัด อยู่ในตู้ ในหีบ ในใบลาน อยู่กับพระพุทธเจ้าประเทศอินเดียโน่น จึงไม่สนใจ บ้านเมืองจึงเดือดร้อนวุ่นวาย มองหน้ากันไม่ได้ ถ้าคนเราถือกันเป็นบิดามารดา เป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว ก็สบาย ไปมาหาสู่กันได้ เพราะใจเราไม่มีเวร เวรก็ไม่มีใจ เราไม่มีกรรม กรรมก็ไม่มี ฉะนั้นให้มีพรหมวิหารธรรม อย่างมหาบพิตรเสด็จมานี้ ทุกอย่างเรียบร้อยหมด ชีวิตสมณะของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร เริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2461 เมื่อท่านอายุได้ 19 ปี ครั้งนั้นได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพทอง บ้านบะทอง อำเภอพนานิคม และในปีพ.ศ. 2462 ถัดมา ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกายที่วัดสิทธิบังคม บ้านไฮ ตำบลไร่ อำเภอพนานิคม มีพระครูป้องนนทเสน เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอาจารย์นวล พระอาจารย์สัง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ ตามรอยพระอริยเจ้า หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ก็ยังไม่จบนะครับ ก็เอาไว้ติดตามรับฟังในตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังมาตลอด คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ